สวัสดีครับแพ็คครับจาก Real Helmet กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับการรีวิวหมวกกันน็อกของเราหลังจากห่างหายไปนาน สำหรับลายนี้ครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะมันเคยมีมาแล้วในหมวกกันน็อกของเราและครั้งนี้ครับมันได้ถูกพัฒนาต่อยอดให้สวยยิ่งขึ้นและลงมาในโมเดลสายซิ่งอย่าง Falcon กับลายบุรีรัมย์ครับจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยฮะ เริ่มกันที่ลายของหมวกกันน็อกครับต้องบอกตรงๆว่าเราดีใจมากๆเลยเพราะเราได้ลิขสิทธิ์แท้จากทางสนามมาและโลโก้ครับขาดไม่ได้แน่นอนซึ่งจะอยู่ทางด้านบนของหมวกกันน็อกครับแล้วก็ด้านหลังส่วนลายเส้นของสนามแข่งครับจะอยู่ทางด้านข้างของหมวกกันน็อกครับช่วงท้ายๆหน่อยยิ่งเพิ่มเติมกับลายธงสนามแข่งนะครับที่มีอยู่บนหมวกกันน็อกเนี่ยทำให้หมวกกันน็อกใบนี้ครับดูดีแล้วก็ดูแน่นดูสวยยิ่งขึ้นด้วยครับมาเจาะลึกถึงรายละเอียดของหมวกกันน็อกใบนี้กันครับตัว shell ด้านนอกเป็น shell แบบ ABS ครับคุณสมบัติก็คือแข็งแรงและทนทานฮะรองจาก shell ก็จะเป็นโฟมตัวโฟมเนี่ยเป็นโฟม EPS น้ำหนักเบาครับคุณสมบัติก็คือซับแรงกระแทก2อย่างนี้รวมกันนะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยอุ่นใจได้เลยครับว่าศีรษะของคุณจะปลอดภัยแน่นอนถ้าเกิดอุบัติเหตุครับ shield หน้าที่มาครับเป็นแบบ Single Visor มีชื่อว่า Clear Chrome Blue ครับจะออกฟ้าๆหน่อยแต่อุ่นใจได้เลยเพราะมันตัดแสงได้ดีครับช่องรับลมจะมีทั้งหมด 4 จุดด้านหน้า 2 จุดจะอยู่ทางด้านบนศีรษะครับแล้วก็ตรงปากสามารถเปิดปิดได้ช่องระบายลมออก 2 จุดจะอยู่ด้านหลังใต้สปอยเลอร์ครับเข้าไปที่ด้านในครับตัวนวมจะเป็นนวมแบบ Asian Fit ครับที่ผลิตมาเพื่อคนเอเชียโดยเฉพาะเมื่อคุณยิ่งใส่นะครับนวมตัวนี้เนี่ยจะทำการปรับเข้ารูปหน้าของคุณให้ใส่พอดียิ่งขึ้นครับและคุณสมบัติของมันนะครับคือระบายอากาศได้ดีและที่สำคัญเนี่ยนวมทั้งหมดสามารถถอดซักได้ครับแต่แนะนำว่าให้ซักมือนะฮะอย่าซักเครื่องไม่งั้นเนี่ยนวมจะเสียรูปทรงครับถ้าดึงนวมออกมาแล้วรับรองว่าหมวกกันน็อกตัวนี้สามารถรองรับการติดตั้งบลูทูธได้ด้วยนะครับสายรัดคางที่มาครับเป็นแบบ Grip Lock ใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานหมวกกันน็อกใบนี้ครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 1,450 บวกลบ 50 กรัมไม่เกินครับรับรองว่าใส่ไปนะไม่ปวดคอแน่นอน และที่สำคัญฮะหมวกกันน็อกใบนี้ ได้มาตรฐานมก.และ ECE 05 ด้วยครับสำหรับหมวกกันน็อกโมเดล Falcon ลายบุรีรัมย์นี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีคือสีไตรมีราคาอยู่ที่ 2,500 บาทและสีดำทองมีราคาอยู่ที่ 2,700 บาทซึ่งหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายที่มีใกล้บ้านได้เลย และก่อนจากกันไปนะครับแพ็คขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยทุกช่องทางเลยนะฮะแล้วมาดูกันว่าหมวกกันน็อกโมเดลไหนจะถูกนำมารีวิวให้ดูกันส่วนสำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับ Real Helmet ใส่สบายปลอดภัยทุกเส้นทางสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ